โอ้ เรามาดูกาครับ ธุรกิจเออจะซื้อแมคโครครับต้องเริ่มจากการขายใบกระท่อมกันครับ
ขายใบกระท่อม อันดับแรก
<laughs>
ขายมาได้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ใบ อะไรไอ
กระท่อมกระทุ่มอ่ะเอ้ยกระท่อม
แบบ กระท่อมอะไรนี่
ถ้ากระท่อมหางกั้งอย่างเงี้ย
นี่
ถ้าต้องมานี่ใบแตงกวามั่งพันแตงกวามั่งเนี่ย
พันแตงกวา
อืม จะมีหลายพันพัน้
โอ นี่ครับ
เนี่ยพันแตงกวามั่งอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ เอาอันนี้เขารวมมาหมดเลยบ่
อืมใบเล็กใบใหญ่ไม่มันมีพี่เอาใบคัดกับใบนี้นี่ใบคัดใหญ่อย่างงี้
อ๋อ ใบคัดถ้าใบคัดจะเป็นไง
มันใหญ่อย่างงี้
ไอ้อันนี้เขาเรียกใบคัดนะครับ
เนี่ยใบหางกั้ง
หางกั้ง
อืม
อันนี้ใบคัด
ไม่ค่อยรู้เหมือนกันหรอกเรากินอย่างเดียว
<laughs> โอ้อันนี้ก้านแดงว่ะ
อืมก้านแดงหางกั้งเนี่ย
ระหว่างอันอันไหนมัน
ดีละ
มันดีดีสุด
ก้านแดงหางกั้งอ่ะดีสุด
อันนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ โอ้ อันนี้ก้านแดงหางกั้ง
ดีสุดแล้ว
ดูเพื่อไปเป็นความรู้นะครับนี่
แต่ความความเมาก็เมาเหมือนกันเนี่ย
เมาเป็นอะไรนะ
ความเมาก็เมาเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ แล้วพี่ชอบกินอันไหน
กินได้หมดเลยถ้ามากินอันเก๋ๆอันอันที่มัน
อ๋อ เก๋เก๋
มัน
เก๋ๆมันเป็นอะไรมัน
มันแรงกว่า มันเหมือนมันยันอ่ะ
มันแรง อ๋อ
ใช่ปะเราก็กินแบบพวกไหนบอก
ยัน
ที่มันเก๋ๆเหมือนใบที่มัน
เก๋เก๋
คิเรคิเรอะแต่เก๋ๆอืมคล้ายเงี้ย
นี่
คล้ายๆ
คล้ายๆแต่มันจะขี้เหร่นี่ใช่ไหม
อืม เนี่ยแตงกวาเนี่ยพันแตงกวา
พันแตงกวา
อืม
พันไหนแพงสุดเฮ้ย
อันไหนแพงสุดอ่ะ
อืม
เนี่ย ใบ ท่านไหนแพงสุดพี่ว่าไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ใบใหญ่อะใบคัดอะใหญ่เงี้ย
อ๋อ ถ้าใบใหญ่นี่แพง
อืมโลละห้าร้อยห้าสิบอะ
วู้
เขาขาย มาจากที่นู่นนะ
อืม
จากที่นู่นนะ
แต่เรามาขายขายต่อก็แล้วแต่ราคาใช่ไหม
อืมโอ้ยประมาณหกห้าแล้วมั้งอย่างเงี้ย
พื้นที่ หกร้อยห้าสิบ อู้
ไม่ถ้าเรารับมาน้อยอ่ะเราไม่รู้จักเนาะเราขายตามบ้านเรา
อืม ส่วนมากอายุเท่าไหร่
ไหนต้นนะ
ไม่ ผู้ซื้อ
ผู้ซื้ออายุยี่สิบขึ้นไป
ยี่สิบขึ้นไป
เต็ม
ปลูกเองไม่ดีเหรอพี่ ปลูกเองมันนานไหมกว่าจะโต
ถ้าต้นตอนกิ่งอะถ้าต้นตอนกิ่งน่าจะปีเดียวเอ้ยหกเดือนได้กินอ่ะก็กินได้นะแต่มันไม่ได้ใบเยอะแต่ถ้า
อ๋อ อ๋อ
ต้นเพาะเมล็ดใช่ไหม
ครับ
มันแข็งแรงเนาะ
อืม
แต่ แต่มันไงมันต้องสามปีขึ้นไปถึงจะเก็บกินได้
โอ้สามปี
เออ ต้องสามปีถึงกินได้
ซื้อเขาจนเขารวย
ใช่ แต่ส่วนมากเขาก็ซื้อไอ้พวกที่เขาตอนกิ่งมา
อ๋อ
เหมือน
เป็นต้นมาแล้วใช่ไหม
ที่กิ่งอะเออที่เขาเอาพวกต้นกระทุ่มนา
อันนี้พี่ปลูกอะไรนี่
เมื่อไปดูอะ
ไหน
ตรงนั้นอะตรงมุมอะอันนั้นอะต้นกีตาร์
ไหน นี่นะ
เออโน้นที่นู่นอะ
มุมไหน
นี่ไง มันตายแล้วสองสามต้นนี่ เนี่ยอันนี้รอด เขาเรียกว่ามันตายแล้วเนี่ยเห็นไหมมันรอดแล้วเนี่ยมันแตกกิ่ง
อ๋อ นี่ ปลูกต้นเดียวนะ ปลูกต้นเดียวนะ
มันตายหมดแล้วไก่ไอ้
โอ้ อันนี้ครับ
มันมันโดนหน้าฝนอ่ะปุ๋ยพอก
นี่พันพันอะไรอะ
อันนี้ พันหางกั้ง
หางกั้งครับ
บางครั้งก็แตงกวานะ ดูกล้องดูตรงน่าจะแตงกวาเลย แต่พันแตงกวาคนคนกินเยอะ
ปลูกเอง เขาให้ปลูกบ้านละกี่ต้นนะ
เขาไม่ห้ามใช่ไหมห้ามไม่ห้าม
ฮะ ไม่รู้
ต้นก็ได้เป็นสวนก็ได้ นี่ทำไมเงี้ยแรง
อย่างเงี้ย
เก๋ๆเออนี่เก๋ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อแก่ๆมันจะเป็นยังไง มันจะแบบ
เนี่ย หนาๆเนี่ย
หนา
ใบที่มันสามปีขึ้นไปอ่ะนี่ใบสามปีขึ้น
ๆโอ้ ต้นสามปีขึ้นไป
อืม มันจะใบหนาอย่างนี้แหละ
เนี่ยมันจะเป็นแบบ
บางครั้งก็สิบปีอ่ะเนี่ยพวกใบหนาถ้ายิ่งเกะยิ่งยิ่งนานมันจะใบมันจะหนา
นี่ก้านแดง
ยิ่งอายุเยอะใบมันจะหนา
มันจะแบบเป็นบักเยอะ
ไม่เหมือนแบบมันมันหนาดูจับดูอ่ะมันก็แข็งแข็งอ่ะเนี่ย
ๆนะ
อันนี้พันแตงกวา
แตงกวาครับ
แต่ถ้าต้นเหมือนร้อยปีขึ้นเหมือนคล้ายๆแบบต้นสมัยก่อนแบบใบมันจะยาวแบบนี้แหละ
ใบยาว
อืมมันมันเก๋แล้วไอ้มันมันต้นใหญ่
ๆอืม นี่ครับ เป็นไง
แต่ไม่ถ้าพูดไม่ถูกก็ขอไปต้องไป search ดูเอา
<laughs> ก็ ก็
เราก็พูดตาม
ไม่มีความรู้อะพูดเท่าที่รู้อะ
เออ พูดเท่าที่รู้
<laughs> อย่างนี้ก็ทิ้งใช่ไหม
มาเก็บไว้ต้มกิน
เก็บไว้กินเอง
อืม
แต่เราไม่ขายนี่
ใช่แล้ว
มันมันขี้เหร่เกินใช่ไหมพี่
คิดเองเกินยังไม่กิน
เนี่ยดูดิ เห็นไหม มันเป็นอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะ
เราคือเราพอเขาส่งให้เราใช่ไหม
อืม
เราก็มาชุบน้ำ
ระหว่างเอาสั่ง สั่งเอากับแบบที่เขาขายข้างทางใน
ถ้าเรารีบนะคนเราไม่ไม่มีใครที่ ที่จะอยากกินวันพรุ่งนี้หรอก
อืม
สมมติเขาก็อยากกินวันนี้เขาก็ต้องหาได้
เออ
เออเขาก็ต้องหามากินให้ได้ใช่ไหม
อ๋อ
เมื่อเราอยากกินเบียร์อ่าเราก็ต้องซื้อวันนี้
ซื้อวันนี้
เออถึงจะแพงแค่ไหนเราก็ซื้อเออ
อืม
เราอยากกิน
นี่ เป็นความรู้นะ
นั่นแหละ ถ้าเรา มัน ถ้าเราซื้อที่นั่นที่ที่ที่เมืองนะสมมติถ้าซื้อที่เมืองมันถูกกว่าเนาะ
อืม
เอาเราจะสู้วิ่งวิ่งไปซื้อไหมเราก็ซื้อแถวบ้านเราดีกว่ามันเร็วมีค่าเท่ากัน
อืม ดูแถวบ้านดีกว่า เออ
อืม
แล้วเราเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นี่
มันอยู่ที่เราดูแลชุบน้ำบ่อยๆมันก็อยู่ได้นานเราต้อง
อ๋อต้องชุบน้ำ
ชุบน้ำทุกวันอยู่ได้นานพลิกไปพลิกมา ถ้าคุณดูแลไม่เป็นก็วันหนึ่งก็เหี่ยว
แช่ตู้เย็นนะเฮ้ย
ไม่ได้แต่มันก็
ไม่ได้
มันก็
แช่มันก็เหี่ยวเนาะ
เหี่ยวเหมือนกัน มันก็มันเหมือนเย็นเกินอะไรอย่างงี้ แต่ว่าในรังนั่นแหละเราก็ชุบน้ำ ครับ
แช่ก็ไม่ได้ใช่ไหม
แช่น้ำไว้สักเช้าเย็นแช่ไม่ได้มันก็เน่าเหมือนกัน เราก็ชุบเงี้ยแหละให้มันหมาดๆเดี๋ยวเก็บออกเงี้ย
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้กี่วันแล้วนี่
เพิ่งถึงวันนี้
อ๋อมันมายังไงมันแบบเป็นกล่องโฟมอย่างนี้นะ
อืม ใส่ถุงมาเลยกล่องนู่นกล่อง
ใส่ถุง
ใส่กล่องไอ้ว่าเราส่งของอะไร
แต่ต้องส่งแบบเร็วเนาะใช่ไหม
นี่สามวันนั่นแหละถึงอ่ะ
โอ้สามวัน
ยังอยู่ดีอ่ะ
ยังยังสดอยู่เนาะ
เออบางคนบางเจ้าเน่านะถ้าสั่งเจ้าไม่ดีอ่ะ
อืม
บางเจ้าไม่รับ
แต่เรามีเจ้าประจำอยู่ใช่ไหม
ถ้าเจ้าไม่ไม่เคลมอีกเราก็เสียโกงนี่ก็โดนโกงมาหลายรอบแล้ว
โอ้ แต่นี่เจ้าประจำแล้วไหมพี่
อันนี้เจ้าประจำเพลงหน่อยเพลง
แพงแต่ชัวร์ใช่ไหม
เพลงแต่ชัวร์ เอาเพลงแต่ชัวร์ดีกว่า
นี่
เราไอ้ถูกไอ้โลละสองร้อยอ่ะโอนไปเลย ได้ใบเสียมาให้บอกเลยแล้วบอกว่า มันก็บอกว่าอุ้ยพี่ มันก็ถ่ายไอ้อะไรนะ รูปที่มัน มันส่งให้เราตอนเราส่งเนาะ
เออ
ใบยังสวยเนาะ
นั่นแหละ
พอมาถึงแม่งเน่าแล้วมันแห้ง
โอ้
เราดูรู้เลยนะแต่ถ้ามาถึงอ่ะมันจะเน่าแบบเห็นใบมันเน่าๆแบบเปียกๆเนาะ
เออเออ
อ่านั่นแหละถ้า ถ้ามันส่งมาจริงๆอ่ะมันจะเน่าแบบเปียกๆแต่ถ้ามัน มันส่งมาหลอกอ่ะโกงเราอ่ะมันจะเป็นแบบใบเน่าแบบแห้งๆที่มันไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะ แห้งแหละแบบมันเน่าแล้วมันสีน้ำตาลเนี่ย แต่มันแห้งอ่ะเออ
อืม อืม
ถ้าที่มันส่งมาให้เราใช่ไหม
ครับ
มันจะเน่าแบบเปรี้ยวๆเหม็นเปรี้ยวนั่นแหละเขาเรียกว่านั่นแหละมันส่งแบบใบของจริงมา ถ้ามันส่งแบบใบแห้งๆแล้วไม่ค่อยมีกลิ่นเนี่ยนั่นแหละมันโดนมันเราโดนโกงแล้ว ที่โดนมาสองสองรอบสามรอบอ่ะ ถูกจริงครับแต่โดนโกงครับ สั่งไปห้าโลเนี่ยได้มา โลกว่าเออ
อืม
โกงอ่ะแล้วบอกว่า แล้วมันก็บอกว่าเอ้ยโดนเคอรี่อะไรพวกเหมือนไม่พูดถึงเคอรี่นะพูดถึงแบบคนส่งเขาเออเขาเอาหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่จริงไม่ใช่หรอกนั่นนั่นแหละ
อ๋อ บริษัทขนส่งแต่ละ เออ
พวกเนี้ยตัวการ
โกง
อืมระวังไว้
แต่ก็
ผู้เป็นปัญหาง่าย
แต่ละซื้อแบบนี้ดีกว่าเนาะถ้าจะซื้ออ่ะเห็นของจริงดีกว่า
คือเจ้าประจำ คือที่เขา แฟร์กับเราตลอดอ่ะถึงเขาจะบอกว่าขึ้นราคาเราก็สู้ซื้อไป
ครับ
อย่างน้อยเขาเราไม่ได้โกงโดนโกงเราไม่ได้ขาดทุน อย่างน้อยมันก็ให้สวยจริงๆอ่ะ เนี่ยอ่ะ
อืม
เนี่ยขี้เหร่มันก็เขายังให้มาดีอ่ะอันนี้เขาก็
เขาก็มันก็ติดมาบ้างเรื่องปกติเนาะ
ใช่เราก็ เราก็เอาใบเศษบ้างเรา
อืม
นี่ใบเศษนะนี่ ใบเศษของเขานะเนี่ยยังยังสวยอ่ะเฉพาะเจ้าผมนะ
อืม ไปเศษ
ถ้าเจ้าอื่นนี่ มันจะหักเละๆเลย
เออ
เออใบเศษเจ้าอื่นนะ อันนี้เจ้าผมใบเศษก็แบบเขาจะเอามี
โอ้แสดงว่าใบงี้ ถ้าใบใหญ่ขนาดนี้แพงไหม
นี่ใบเศษของเจ้าผมก็ดูอ่ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะยังสวยอ่ะ ยังไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าเจ้าอื่นอ่ะใบเศษ อันนี้คือผมเศษโลนึงใบคัดสองโลสามโลผมก็เอามาผสมกันไป แต่ก็เราขายก็เราก็ปนกันนี่แหละบ้าง
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
อืมไม่ซีเรียสแล้วเนาะ
เพราะมันมันไม่ได้ขี้เหร่เหมือนของของเจ้าอื่นไงเจ้าอื่นมันจะ
อืม
ขี้เหร่อะไรเงี้ย มันก็ไม่น่าขาย เนี่ยแบบนี้มันมันไม่ถือว่าน่าเกลียดมันยังสวย
โอเคครับ
ถ้าแบบที่มันเป็นแบบ มาถึงแบบมันเหี่ยวเลยเนาะแบบ
อืม
อย่างนั้นก็ไว้นานไม่ได้หรอกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์อะ ไม่ถึงสามสี่วันก็เริ่มเริ่มจะเน่าแล้ว
อืม
เริ่มจะหาเรื่องแล้ว จุดแดงจุดดำแต่เนี้ยได้ได้เป็นอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยเป็นเดือนก็มีถ้าเราไว้ดีๆอ่ะ
แล้วเราดูแลดีใช่ไหม
อืม
นี่ครับ ธุรกิจ
อืมธุรกิจ
<laughs> ใครอยู่แถวนี้มาอุดหนุนได้ครับ
ออกไมโครอะไรธุรกิจออกไมโครครับ
อ่ะ เอาไมโคร
ทำตามได้ครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
เออ